ถามว่า
อายุเท่าไหร่จะได้เรียกถูกเป็นพี่หรือเป็นน้องหรือว่าเป็นเพื่อนหรืออยากเป็นแฟนหรืออยากเป็นแฟน
มา
ผมอายุ8 ขวบเอง
เท่ากันเหรอ โอ้ ทำไมเล็กจังทำไมเล็กจัง อ่ะ
อะไรเล็กใหญ่นะพี่อายุน้อยแต่ใหญ่นะพี่พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ พี่จะดูหรือเปล่าตามผมมาตามผมมาผมพาที่หนึ่งเลยพี่สาวเปลี่ยนจากพี่สาวเป็นที่รักได้หรือเปล่าครับ
ไม่
สงสัยจะไม่ทันแน่เบย
เอา
พี่สาวมีชุดใหม่หรือเปล่า
อืมพี่ชอบชุดนี้อ่ะไม่มีค่อยไม่ค่อยใช่พี่ไม่ได้เติม
เอาเหรอ พี่สาวอยากได้ชุดไหนหรือเปล่าผมเติมให้ผมเติมให้
พ่อแม่ไม่ว่าเหรอว่าเติม
โอ้ยพ่อกับแม่ให้ค่าขนมวันละพันน่ะก็เลยเก็บเอาป้าป้าเป็นผอ.โรงเรียนย้ายมาเรียนกับเบิ้มหรือเปล่าล่ะค่าเทอมไม่ต้องจ่ายเบิ้มจ่ายให้เอง ฮัลโหล สวัสดีครับชื่ออะไรอ่ะเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อายุกี่ปีแล้ว
พี่ผมถามพี่ก่อนอ่ะพี่ก็ตอบผมสิ
พี่พิมพ์ ถามว่า
อายุเท่าไหร่จะได้เรียกถูกเป็นพี่หรือเป็นน้องหรือว่าเป็นเพื่อนหรืออยากเป็นแฟนหรืออยากเป็นแฟน
ไม่ไม่เอา
ให้เลือกเอาอย่างนึงอยากเป็นอะไร
ดูสิ เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
อายุเท่าไหร่
10
ผมอายุ8 ขวบเอง
เท่ากันเหรอ โอ้ ทำไมเล็กจังทำไมเล็กจัง อ่ะ
อะไรเล็กใหญ่นะพี่อายุน้อยแต่ใหญ่นะพี่พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษ
พี่บอกว่าผม เล็กได้ยังไงเสียใจอ่ะพี่จะดูหรือเปล่าผมล้อเล่นนะ
ไม่ อายุว่า น้อยจังอายุน้อยจังหมายถึงอะหมาย
โอเค อายุน้อยจังโอเคครับโอ้นึกว่าจะดูตกใจหมดเลย ตามผมมาตามผมมาผมพาที่หนึ่งเลยพี่สาวเปลี่ยนจากพี่สาวเป็นที่รักได้หรือเปล่าครับ
สงสัยจะไม่ทันแน่เบย
เอา
โอเคพี่ไปเราไปยิงกันอยู่พี่เราต้องยิงตอนนี้แล้วเนาะไม่ยิงตอนนี้เราจะไม่ได้คิวแล้วอ่ะ
โอเคโอเคแตก
นี่ไงพี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์มาแล้ว ว้ายพี่สาวแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วอย่ายืนอย่างนั้นยิงมันยิงมันสวยถอยมาถอยมาโดนยิงนะ
ลบ
ขอบคุณครับพี่นั่นไงเพื่อนมันพี่เพื่อนเดี๋ยวผมยิงหัวเพื่อนมันให้แป๊บนึงนะ
บนบ้านตัวหนึ่งบนบ้านตัวหนึ่ง
Okay.
ใช่ใช่โอ้ผมไม่มีไอ้นี่อ่ะ ผมไม่มีสโคปผมไม่มีกระสุนเดี๋ยวผมพาไปฆ่ามัน
โอ้มาหลบหลังไอ้นี้ก่อนมาหลบหลังไอ้นี้ก่อน
มานี่ตามผมมา
มันพี่มีนะพี่มีสโคปนะ
ขอได้เปล่าครับพี่มันลงมาแล้วพี่ พี่มันเจ็บมากยิงมันยิงมัน มาดึงหน่อยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ดึงก่อนดึงก่อนอย่าวิ่งอย่างนั้น
ล้ม
ล้มสิมันเจ็บแล้วพี่อย่ายืนตรงนั้นมีคนพี่อย่ายืนตรงนั้นมีคน
ล้ม
ไม่มียาน่ะโอ้พี่สาวโหดจังเลย อยู่ไหนพี่
โอ้พี่ล้ม
แตกว้า
เออนั่นแห
เข้าหัวไปเลยเป็นไงล่ะพี่ผมโหดหรือเปล่า
เก่งมากเก่งมากเก่งมากโหดด้วย
พี่ผม โอ้
โหดจัง
ปากหวานจังเลยนะพี่ชื่ออะไรยังไม่รู้ชื่อเลย
ตามชื่อตามชื่อมีตาม
เอาชื่อเล่นดิเอาชื่อเล่นที่พ่อแม่ตั้งให้อ่ะ
พี่พิมพ์ครับ
พี่พิมมีแฟนหรือยังอ่ะ
เรียนแล้วครับ
มีแฟนหรือยัง
ยังครับมีแต่เพื่อนล้อว่ามีแฟนแล้ว
ใช่เหรอพี่พิมชอบเด็กหรือเปล่าพี่พิมชอบคนอายุเยอะหรือคนอายุน้อย
ไม่ได้ ชอบ
ชอบคนอายุเยอะกว่าหรือว่าน้อยกว่า
ไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบใครเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าชอบคนที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่า
เป็นเพื่อนหรือว่าชอบเป็นแฟน
เป็นแฟนน่ะหมายถึงชอบคนอายุเยอะกว่าหรือว่าน้อยกว่า
เป็นเพื่อน รุ่นเดียวกัน่
ไม่ใช ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นถ้าสมมติจะมีแฟนเนี่ยชอบเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือว่ายังไง
ใช่ แล้วแต่เลยยังไงก็ได้
นั้นผมก็มีสิทธิ์แต่ดิใช่ผม
ไม่เอา
เอาก็เผื่ออนาคตข้างหน้าไงไม่ได้พูดตอนนี้ซะหน่อย
เป็นเพื่อนกันก่อน
ก็ไม่ได้ว่าก็หมายถึงอนาคตอนาคตโอ้ยพี่มีคน พี่สาวผมไม่มีปืนชาร์จนะผมถือ
ไหน ไหน
AW นะ พี่ยิงมัน
พี่มีนะพี่
ไอ
เออเก่งมาก เก่งมากมันมาหนึ่งมันมาหนึ่ง
มันตายแล้วเพื่อนมันตายแล้วพี่เอากระสกบสีไปพี่ผมได้ยินเสียงวิ่ง
อุ้ยหูดีจัง
ใช่แล้วอย่างอื่นก็ดีมืออ่ะแม่น
ดีนะพี่มีปืนชาร์จ
โอ้ยสองตัวพี่เฉา
ระวังเจ็บนะเอาคนละฝั่ง แล้วพี่
โอ้ยพี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังมันอยู่หลังพี่สาว
คุณหน่อย
ยิงยิงยิงข้างหลังโอ้ยโอ้
อ้าว
ผมมาแล้วผมได้ยินเสียงวิ่งอ่ะมันมาหลอยเราอ่ะ ยังไม่ทันได้ตั้งหลักเลยที่ใส่ไม่ดีเลยอ่ะ
อายโย
แล้วผม add ไป
2 ล้านปีผ่านไป
พี่สาวมีชุดใหม่หรือเปล่า
อืมพี่ชอบชุดนี้อ่ะไม่มีค่อยไม่ค่อยใช่พี่ไม่ได้เติม
เอาเหรอ พี่สาวอยากได้ชุดไหนอะเปล่าผมเติมให้
<laughs> Yeah, boy.
เหมือนเอาจริงเหรอ
เจ๊ง
เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนในของขวัญ
ใช่
มันจะเป็นชุดแวมไพร์อ่ะ
ชุดผู้หญิงสีแดงใช่หรือเปล่า
อืมไอเนี้ย
ทุกคนพี่เปย์เขานะพี่เปย์เขานะพี่ให้น้องเขานะน้องเขาน่ารักพูดเพราะน่ารักน่ารักใส่
ใช่ 950อ่ะ950
ได้เลยเดี๋ยวผมส่งให้แป๊บนึง อ่ะพี่กดดูใน
ขอบคุณค่ะ
ของขวัญเดี๋ยวถ้าอนาคตเราจะได้เป็นแฟนกันหรือเปล่าอ่ะ อีกนานอีกนานอีกนานยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกโถพี่พิมพ์ก็นะ
ส่งยังคะ อ่า
ส่งไปแล้วกดดูในความจดหมายอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังกดเข้าไปดู
ไปใส่มาเดี๋ยวผมชวนอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักไหมอ่ะ
น่ารักที่สุดในโลกเลยอุ้ยน่ารักจังเลย ไปเล่นกันเอาใหม่รอบนี้ผมจะพาพี่เอาที่หนึ่งให้ได้เลยอ่ะผมจะปกป้องพี่พิมพ์ด้วยชีวิตเลย
ครับ โอเคครับน่ารัก
<laughs>
พ่อแม่ไม่ว่าเหรอว่าเติม
โอ้ยพ่อกับแม่ให้ค่าขนมวันละพันน่ะก็เลยเก็บเอา
โหรวยนะเนี่ยบ้านหลัง
ใช่ป๊าป๊าเป็นผอ.โรงเรียน
โอ้โห รวยจังอ่ะ
ย้ายมาเรียนกับเบิ้มหรือเปล่าล่ะ
อา
ได้เรียนฟรีค่าเทอมไม่ต้องจ่ายเบิ้มจ่ายให้เอง
ไม่เอาพี่อยู่นี่
ผมล้อเล่นน่ะพี่สาวอย่าเพิ่งมีแฟนนะรู้หรือเปล่าเดี๋ยวรอผมโตก่อนผมจะให้แม่ไปขอ ไม่มีปืนเลยพี่สาวไปหาปืนเลย คนเยอะมากเลยพี่สาวดูข้างล่างดิปืนอยู่ไหนยังไม่มีปืนเลยเออเจอแล้ว เจอปืน
แล้วพี่ไปอ่ะ
พี่ข้างล่าง
เอา โห
ล้มหนึ่งพี่
เก่งมาก
เพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
พี่กำลังไป
โอ้ยมันล้านผมมาพี่สาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราหาใหม่ได้
ว้า
ไม่ใช่ว่า
พี่ระวังนะพี่อย่ามาอย่ามาแอบก่อนแอบก่อนอยู่บนหัวเราตัวนึงอ่ะแล้วก็ข้างหลังด้วย
เออเออเออ เออ โห
มาแล้วพี่สาว
มันตกเหรอ
โอ้ยนี่ไงมันตกที่ไหนเรายิงหน่อยพี่สาวอยู่ไหนอะเอ้าพี่มันตกแล้วพี่ดึงได้พี่ออกมาดึงก่อนผมจะตายแล้วมาดึงมาดึงมาดึงจะตายจะตาย โอ้พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
มันพี่ขอ
ข้างบนแล้ว
ไม่พี่ปิดเสียง
พี่ปิดทำไมอ่ะมันก็ไม่ได้ยินเสียงมันสิได้ไงล่ะเป็นไงล่ะ
อ้าวพี่ขอโท
ไม่เป็นไรค่ะ
ษ
พี่ทำดีแล้ว
2 ล้านปีผ่านไป
เดี๋ยวผมเชิญพี่มาแบกนะพี่ผมเล่นโหดมากเลยนะ
เล่นหนูเล่นโหดมาก
พี่เซนโอพี่เซนโออันนี้แฟนเบิ้มเองนะ
จริงนะ
ใช่
ล้อเล่นล้อเล่นเขาเป็นพี่สาวคนสวย
แล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
อยากเจอคนจริงใจแล้วมีไหมเท่านี้อยากเจอคนดีๆเท่านี้ไม่เอ่ย พี่เซนโอ
ขาวเลย
น้องอยากมีแฟนอ่ะใช่
ไม่ต้องมีหรอกเด็กอยู่
ก็มีแฟนก็คุยกันเฉยๆแต่ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
เด็กเป็นเล็ก
เอาไปเจ็บไปเรียนแล้วมีแฟนมีความรักไม่ได้เหรอ
ได้ไม่ได้ต้องให้พี่ก่อน
เอาพี่ยังไม่มีแฟนเหรอแก่แล้วอะ พี่พิมพ์ดูดิพี่ชายอายุ 40 อะ
โอ้ โอ้จบแล้ว
วันนี้ยังเจ็บ
โอ้
โคตรแก่เลยอายุตั้ง40แล้วหาแฟนไม่ได้พิจารณาตัวเองเลย
โอ้ ใส่ร้าย มี M14 นะมี M14 ของแต่งเลย
เอา หนูเอาที่รักอย่าแย่งเขานะโอ้พี่พิมพ์อย่าแย่งเขานะอย่าแย่งหนูนะ
มาเยอะๆมาเยอะ โอเค
ด้วยเนี่ยมีซองพวงด้วยเล่น
เนียนเรียกผิดก็มาพี่สาวตามมา นี่ไงมัน เพื่อนมันตัวนึง แตกยัง เจาะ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  ล้มหนึ่งล้มหนึ่งข้างหลังล้มหนึ่ง มีแล้วหนึ่งตัว ล้มเหรอ เอ้ามันหนีได้ไงมันนอนเหรอขึ้นไปแล้วตัวนึงขึ้นไปแล้ว
ไปไหนขึ้นไปไหน
ขึ้นไปตามขึ้นไปข้างบนข้างบนตามขึ้นไปข้างบนพีก
เอา
เฮ้ยมันหนีไปไหนแล้ววะผมยิงล้มไปตายไปตัวนึงอะ
ได้ ไหนน้องพิมพ์เห็นป่ะเห็นป่ะมันไปไหนวะ
มันดำดินหนีไปแล้ว
แตกแล้วครับ
อ้าวมีไม้อยู่ก็ไม่พูดตั้งแต่แรกอ่ะดูดิ
แล้วเย็ดเค แล้ว
เย้
ดูดิ
เพื่อนเปิดไมค์แล้วเย้
พี่พิมพ์อย่าดีใจนอกหน้าได้ป่ะหึงน่ะ พี่คน
ยังไงนะ
โอ้
ผมยิงอ่ะผมยิงมันไม่ได้อ่ะอันนี้เจอแล้วเจอแล้วพี่ล่อไว้ล่อไว้
ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่นี่เลยพี่ไม่ได้อยู่นู่น มันเจาะมา
โอ้โหเจ็บมาก เจ็บมากเจ็บมากๆตัวเนี้ย
ครับ
เออพี่หลายตัวจังเลยตรงเนี้ยครับผมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
มันล้มแล้วพี่มันล้มแล้วโอ้โห ล้มหนึ่ง
เดี๋ยวไปหาครับ
เฮ้ยอะไรวะโอ้ยเร็วๆหน่อยโอ้ยยิงตั้งนานแล้วทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ย
ขออนุญาตด้วยนะคะพี่เบอร์ขอให้ช่วยกันกดแชร์ให้เบิ้มด้วยนะคะเป็นสาธารณะหรือแชร์เข้ากลุ่มเกมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะช่วยกันกดแชร์ให้เบิ้มหน่อยนะคะพี่ๆนะนะ
แม่แม่